จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ มาพบกับคุณครูบีคุณครูบีก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ เอ๊ เด็กๆทุกคนได้แบบฝึกหัดกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าได้แบบฝึกหัดแล้วลองไปดูซิว่าเด็กๆมีเล่มนี้ไหมดูนะ แดนนี่เลยค่ะ เล่มนี้เลยเล่มสีส้มจะเขียนว่า พัฒนาอัจฉริยะ QS ค่ะ จะมีเด็กผู้ชายอยู่ข้างหน้าปกนะคะเด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลย เจอเรื่องเอ่ย เจอแล้วนะเจอแล้วเด็กๆเปิดไปเลยค่ะเปิดไปหน้าที่2ค่ะเปิดไปหน้าที่2เลยนะคะ นี่จะเจอเป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้นะคุณครูขอวางแป๊บนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาดูกัน ก่อนที่เราจะเริ่มทำมาอ่านกันก่อนเลยว่าให้ทำอะไร นิ้วเล็กๆของเด็กๆชี้ลงไปสีแดงเลยค่ะข้างบนนี้เลยนะ อ่านตามคุณครูนะคะ ช่วยคุณแม่ ดูแลผักสวนครัว อีกรอบนะคะ ช่วยคุณแม่ ดูแลผักสวนครัว มาต่อไปเลยค่ะบรรทัดต่อไปนะคะ ดูนะคะว่าให้ทำอะไร ชี้เหมือนเดิม อ่านตามนะคะ สังเกตภาพ และสนทนา ร่วมกัน เกี่ยวกับการรดน้ำ อีกรอบนะคะ สังเกตภาพ และสนทนา ร่วมกัน เกี่ยวกับการรดน้ำ มาดูภาพเลยเด็กๆสังเกตภาพเลยเด็กๆเห็นภาพนี้มีอะไรบ้างคะที่เด็กๆสังเกตเห็นมีอะไรบ้างคะ เห็นอะไรคะภาพนี้ โอ้เด็กๆบางคนบอกว่าเห็นผู้หญิงกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะเห็นอะไรอีกคะ เห็นต้นไม้เต็มไปหมดเลยเห็นอะไรอีกเห็นอะไรอีก เห็นรั้วบ้านใช่ไหมคะโอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสังเกต นะคะแล้วเรามาดูโจทย์ข้างล่างกันอันนี้เด็กๆไม่ต้องอ่านนะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ฟังนะคะ ทุกๆเย็นคุณแม่จะออกมารดน้ำผักสวนครัว ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อช่วยเหลือคุณแม่ คุณครูจะอ่านอีกรอบนะคะ ทุกๆเย็นคุณแม่จะออกมารดน้ำผักสวนครัวที่ปลูกไว้หน้าบ้าน เด็กๆคิดว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อช่วยเหลือคุณแม่ ภาพนี้คือคุณแม่กำลังรดน้ำผักสวนครัวอยู่นะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะช่วยคุณแม่อย่างไร มาดูกันเลยโจทย์เขาก็บอกอีกว่า เขียนเครื่องหมายถูกในช่องวงกลม ของภาพที่ควรปฏิบัติ ฟังอีกรอบนะเขียนเครื่องหมายถูกในช่องวงกลมของภาพที่ควรปฏิบัติมาดูภาพที่หนึ่งเลย เด็กคนนี้ กำลังทำอะไรคะ ดูหนังอยู่คุณแม่รดน้ำต้นไม้แต่เด็กคนนี้ มาดูการ์ตูนและดูหนังอยู่ดูละครอยู่ ควรปฏิบัติไหมคะ อุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตอบนะดูอีกภาพหนึ่ง ภาพนี้คุณแม่กำลังรดน้ำพืชผักสวนครัวอยู่ แล้วเด็ก ก็ไปช่วยคุณแม่รดน้ำพืชผักสวนครัวเหมือนกัน ควรปฏิบัติไหมคะเด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะที่ควรปฏิบัติภาพไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะต้องเป็นภาพที่ สองคือภาพนี้นะคะเด็กๆเขียนเอาดินสอเลย มีดินสอทุกคนนะคะเขียนเครื่องหมายถูกนี่เลยนะคะเครื่องหมายถูกลงใน ช่องวงกลมนะคะ เก่งมากๆค่ะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ เปิดไปหน้าต่อไปเลยโอ้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด ถัดไปหน้าต่อไปเลยนะคะอันนี้หน้าที่สองต่อไปก็จะเป็นหน้าที่สามค่ะ มาดูหน้าที่สามกันเลย หน้าที่สามนะคะ ทีนี้อ่านโจทย์ตามเหมือนเดิมค่ะ ชี้เครื่องหมายสีแดงตัวสีแดงนี้นะเหมือนเดิมนะคะ ภาพซ้อนอีกรอบนะคะ ภาพซ้อน มาดูคำสั่งค่ะ อ่านตามนะคะระบายสีภาพ ผักที่มีอยู่ในภาพที่กำหนด อ่านอีกรอบนะคะ ระบายสีภาพผัก ที่มีอยู่ในภาพที่กำหนด มาดูเลยภาพแรกค่ะภาพนี้ ภาพนี้นะคะภาพนี้นะ เห็นมีภาพผักอะไรบ้าง แต่อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเพราะว่าในภาพนี้มันซ้อนกันอยู่ภาพนี้ซ้อนกันอยู่นะคะ มาดูลูกศรชี้ไปในช่องสี่เหลี่ยมช่องใหญ่นี้เลย มาดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ ผักชนิดแรกก็คือแตงกวา เอ๊ะลองสังเกตดีๆนะว่ามีเหมือนในภาพนี้ไหมมีอะไรเหมือนในภาพนี้บ้างสังเกตไปด้วยนะคะ ภาพที่หนึ่งแตงกวา 2มะเขือยาว ภาพที่3พริก ภาพที่4มะเขือเทศ ภาพไหนมีในภาพนี้บ้างคะภาพไหนมีบ้างคะ ภาพไหนนะโอ้ครูบีได้ยินว่าเด็กๆบอกว่าแตงกวาค่ะอยู่ข้างหน้าสุดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะมีแตงกวาอยู่ตรงนี้เด็กๆก็ใช้สีระบายไปที่ภาพแตงกวานะคะมีอะไรอีกมีอะไรอีก มะเขือมีไหมคะมะเขือยาวมีไหมไม่มีใช่ไหมคะต่อไปค่ะพริกมีไหมคะพริกมีไหม มีค่ะหนูเห็นอยู่แวบๆหนึ่งนี่ไงคะพริกอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ระบายภาพพริกนะคะระบายภาพพริก มะเขือเทศมีไหมคะดูซิมะเขือเทศมีไหมอ๋อมีค่ะมีมะเขือเทศ ระบายมะเขือเทศด้วยมี3อย่างก็คือ แตงกวา พริกและมะเขือเทศเด็กๆก็ระบายผัก3ชนิดนี้นะคะภาพไหนไม่มีในภาพนี้ อันนี้ไม่ต้องระบายมาดูต่อไปเลยมาดูภาพนี้นะคะสังเกตดีๆแล้วมาดูภาพช่องสี่เหลี่ยมใหญ่คุณครูบีจะบอกให้ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย มีพริก กะหล่ำปีบรอกโคลี พริกหวานสังเกตดีๆว่ามีในภาพนี้ไหม ถ้ามีให้ระบายถ้าไม่มีไม่ต้องระบายอันนี้ให้เด็กๆไประบายสีเองนะคะ มาดูภาพสุดท้ายค่ะ ภาพนี้สังเกตดีๆนะคะ ถัดมาดูช่องสี่เหลี่ยมช่องใหญ่ มีฟักทองถั่วลันเตา หอมหัวใหญ่ และแครอท ผักชนิดไหนมีอยู่ในภาพนี้บ้าง ให้ระบายภาพที่มีนะคะถ้าภาพไหนไม่มีไม่ต้องระบายนะคะ เด็กๆระบายสีแล้วทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูบีขอลาไปก่อนค่ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย